คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคย ในที่สุดแบนเนอร์ตู้กาชา limited ครึ่งหลัง สี่จุดเจ็ด ก็ปรากฏตัวออกมาให้เรายลโฉมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตู้กาชาเหล่านี้ โดยจะเน้นพูดถึง สี่ ดาวเป็นหลักในมุมมองเอื้อประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่ครับ ไม่เป็นการรอช้าขอตัดเข้าโฆษณาแล้วไปรับชมเนื้อหาของคลิปกันเลยครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น กิจกรรม Lucky Coin ซีซั่นสอง Comeback เติมเงินเสร็จแล้วไปลุ้นรางวัลกันด้วยนะครับ หมดเขตวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เท่านั้น รายละเอียดกิจกรรมผมแปะลิงก์เอาไว้แล้ว อ่านให้เข้าใจแล้วคุณอย่าพลาดกิจกรรมดีๆ รางวัลสุดเฟี้ยวแบบนี้นะครับทำไมถึงเน้นพูดแค่สี่ดาว เพราะสี่ดาวมันมีแต่ความไม่แน่นอน มีการันตีอยู่ใช่ว่าจะกดได้สี่ดาวที่เราต้องการ อีกอย่างนะครับห้าดาวกำไรขาดทุนของแต่ละคนมันมันไม่เท่ากัน ถึงผมจะบอกว่าห้าดาวสิ่งนั้นมันไม่ดีอย่างนั้นมันไม่ดีอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดคุณชอบคุณอยากได้ห้าดาวสิ่งนั้น ก็กดไปได้เลยนะครับ ความสุขในการเล่นเกมมันคือเป้าหมายที่เราเล่นเกมครับ และนี่ก็คือแบนเนอร์ตู้กาชา limited สี่จุดเจ็ด ครึ่งหลัง ผมขอเริ่มพูดสี่ดาวในฝั่งของตู้ตัวละครก่อนสี่ดาวคนแรกน้องโนเอลตัวละครสี่ดาว vision หินสังกัดภูมิภาคมอนสตาร์เป็นตัวละครตำแหน่ง damage หลักที่เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว damage ก็มี heal ก็มีใส่เกราะก็มี นี่คือหนึ่งตัวละครที่ดีแต่เป็นของดีที่มีเงื่อนไขการใช้งานอยู่ skill ธาตุของโนเอลเปิดเกราะได้มี cooldown นานแถมไม่สามารถสร้างอนุธาตุได้ ในด้านการรักษาจะเต็มประสิทธิภาพเมื่อเรามีโนเอลอยู่ที่ ซี หนึ่งส่วนในด้านการทำ damage นั้นจะคุ้มค่าการปั้นมากๆ เมื่อเราปลดโนเอลถึง ซี หก ครับ ถ้าเกิดคุณถามว่าโนเอล ซี หก นั้นเก่งขนาดไหน นี่คือตัวละคร damage หลักธาตุหินที่เก่งที่สุดในยุคเก่า ซึ่งเหตุผลต่างๆ ผมได้พูดไปหมดแล้วในคลิปนี้สำหรับใครที่สนใจลองเข้าไปรับชมดูนะครับ ตัวละครที่ สอง คุณเจโรซาเรีย โรซาเรีย ตัวละครสี่ดาว vision น้ำแข็งสังกัดภูมิภาคมอนสตาร์หนึ่งในตัวละครที่เราสามารถปรับเล่นได้หลากหลายสาย ไม่ว่าจะเป็นสาย damage ธาตุน้ำแข็งจากนอกสนาม สายทำอัตรา cri หนึ่งร้อย เน้น buff อัตรา cri ให้แก่ทีม สายเน้นทำ damage จากปฏิกิริยาละลาย สายแช่แข็งเล่นคู่กับชงยุนและนายน้อยซิงชิว หรือจะหาตัว damage ธาตุสายฟ้าจากนอกสนามสักตัวหนึ่งมาทำปฏิกิริยานำไฟฟ้าเล่นเป็นสายกายภาพก็ได้ นับได้ว่าเป็นหนึ่งตัวละครยุคเก่าที่ไปได้หลายทีมและปรับใช้ได้หลากหลายสาย แล้วถ้าเกิดคุณมีโรซาเรีย ซี หก แล้วแล้วก็ ulti ของเจโรซาเรียจะสามารถลดต้านทานกายภาพศัตรูอีก ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีด้วยครับ ด้วยความสามารถของเจโรซาเรีย ซี หก สายกายภาพของเจก็จะมีความน่าเล่นมากขึ้น รวมไปถึงจะสามารถนำเจไป support ในทีมที่เน้นทำ damage กายภาพได้ด้วยครับ ปัจจุบันนี้ไม่ว่าเราจะเล่นโรซาเรียสายไหนก็ตาม มันมักจะมีตัวละครตัวนั้นอยู่ในจุดจุดนั้นทำประโยชน์ในสายนั้นในจุดนั้นได้ดีกว่าหรือสะดวกกว่าโรซาเรียอยู่ครับทำให้เจโรซาเรียปัจจุบันนี้เสื่อมความนิยมลงอ่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าโรซาเรียไม่เก่งนะครับ การเดินโลกสู้มอนโลกบอสโลกบอสได้สัปดาห์เจโรซาเรียไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามมันยังคงไหวอยู่ แต่ถ้าเกิดเราไปมองดูอาบิดชั้นสูงสูงณปัจจุบันนี้เมื่อไหร่ การนำโรซาเรียเข้าทีมไปด้วย ulti ของเจที่อยู่กับที่ทำ damage รัศมีไม่กว้างมาก เมื่อตัดภาพมาที่ monster Abyss ชั้นสูงณปัจจุบันทักษะการหนีการถ่วงเวลาความไวของฝีเท้าไม่เป็นสองรองใครนึกสภาพกด ulti เจโรซาเรียใส่เข้าไป monster เป้าหมายมันดันเคลื่อนที่จากจุดนั้นกลายเป็นจุดนู้นมันหมายถึงเสียฟรีเลยครับ ตัวละครลำดับที่ สาม น้องกาหมิง กาหมิงตัวละครสี่ดาว vision ไฟสังกัดภูมิภาคหลีเย่เป็นตัวละครสี่ดาวตัวแรกตัวเดียวที่เน้นทำ damage แบบทุ่มโจมตี ทุ่มโจมตีแต่ละครั้งแต่ละทีถ้าเกิดทำของมาดี buff ดีทีมดี ทุ่มแต่ละทีอย่างต่ำคือเกือบแสนแน่นอนครับ ตรงจุดนี้ส่วนตัวนะครับ ตัวเลขของน้องกาหมิงอ่ะที่ผมสัมผัสมาตัวเลขมันใหญ่นะ แต่ตอนเล่นผมรู้สึกว่ามันช้ายังไงไม่รู้อธิบายไม่ถูกสำหรับมอนโลกบอสโลกบอสได้สัปดาห์กาหมิงไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดเป็น content แบบจับเวลาทำ damage ได้ตัวเลขขนาดนี้น่าจะทำเวลาได้ดีกว่านี้ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่ครับทำเวลาได้ธรรมดามาก ขนาดผมมีป้านกและก็น้องฟูรินะนะ ระยะเวลาใน content แบบจับเวลาออกมาไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะกาหมิงที่ผมเล่นน่ะมีอยู่เพียงแค่ สี่ ห้า ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นว่า content แบบจับเวลาคราวนี้ไม่เหมาะกับกาหมิง หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าผมเองเล่นกาหมิงได้ไม่เก่งจังหวะไม่เป๊ะมากพอ แต่ผมพูดจากความรู้สึกของผมได้อย่างหนึ่งก็คือเล่นกาหมิงแล้วมันรู้สึกช้าครับ แล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงบ้างกับตัวละครตัวนี้สามารถมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ คราวนี้เราไปว่ากันด้วยสี่ดาวตู้อาวุธกัน เช่นเดิมครับสิ่งสี่ดาวสำหรับตู้อาวุธผมจะขอแบ่งออกเป็น สอง ประเภท ประเภทแรกคือสี่ดาว limited สำหรับสี่ดาวประเภทนี้จะไม่มีโอกาสออกในตู้ถาวร รอบนี้คือดาบใหญ่ลิทิกเบลดหนึ่งในอาวุธตระกูลซีรีส์ประจำทีมประจำเมือง ยิ่งผู้ใส่คิดคำนวณ damage ตามค่าพลังโจมตี แล้วไปอยู่ในทีมที่ประกอบไปด้วยตัวละครจากเมืองหลีเย่มากเท่าไหร่ อาวุธชิ้นนี้ก็จะยิ่งทรงประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น แต่ด้วยข้อจำกัดที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงแบบนี้ เลยไม่ได้รับความนิยมในหลาย ๆ ตัวละคร เพราะไม่สามารถจัดทีมแบบหลีเย่ล้วนได้ครับ แต่ดาบเล่มนี้มันนับตัวผู้ใส่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดผู้ใส่เป็นตัวละครที่มาจากเมืองหลีเย่คุณก็ได้ stack จากเอฟเฟกต์ดาบไปแล้วหนึ่ง stack ครับ ในส่วนอีก สี่ ชิ้นที่เหลือมันจะเป็นอาวุธที่มีโอกาสออกได้จากตัวปกติ ชิ้นแรกคือธนูสกิฟิเชียลหนึ่งในอาวุธตระกูลยอดนิยมที่เปิดโอกาสให้หลาย ๆ ตัวละครมีทางเล่นที่มากขึ้น เมื่อตัวละครที่ใส่อ ยืนอยู่บนสนามย้ำนะครับว่าต้องยืนอยู่บนสนาม แล้วสามารถสร้าง damage ด้วย skill ธาตุใส่ศัตรูได้สำเร็จจะมีโอกาสมากน้อยขึ้นอยู่ที่การขัดเกลาให้เราสามารถใช้ skill ธาตุนั้นได้อีกหนึ่งครั้งครับ อาวุธที่เปิดโอกาสให้ตัวละครตัวนั้นสามารถใช้ skill ธาตุเพิ่มอีกหนึ่งครั้ง ในบางตัวละครมันสามารถกลบจุดอ่อนแล้วเพิ่มทางเลือกในการเล่นให้มีความหลากหลายมากขึ้นเลยครับ แล้วในบางตัวละครเรามีเพียงแค่ สี่ ศูนย์ แต่เมื่อใส่อาวุธตระกูล Sacrificial นี้เราสามารถสัมผัสถึง ซี หนึ่ง ได้ ยกตัวอย่างเช่นการกด skill ธาตุได้ สอง ครั้ง ซึ่งเป็น ซี หนึ่ง ของนายหญิงเยหลานครับ อาวุธสี่ดาวชิ้นต่อไป ดาบไลออนลอหนึ่งในดาบที่ทรงประสิทธิภาพมาก เมื่อตัวผู้ใส่คิดคำนวณ damage ตามค่าพลังโจมตี แล้วไปโจมตีสร้าง damage แก่ monster ที่ติดผลกระทบของธาตุไฟหรือธาตุไฟฟ้า damage ที่สร้างไปนั้นจะสร้างความเสียหายมากขึ้น ขึ้นอยู่ต่อการขัดเกลาของดาบไลออนลอเล่มนั้นครับสำหรับดาบเล่มนี้ขอแค่ monster ที่ผู้ใส่โจมตีมีสัญลักษณ์ไฟฟ้าหรือธาตุไฟติดอยู่บนหัว ผู้ใส่จะเป็นใครก็ตามความเสียหายที่สร้างไปนั้น ก็จะได้รับการเสริมให้มี damage ที่มากขึ้นครับณปัจจุบันนี้ตัวละครใช้ดาบที่สามารถใช้ดาบเล่มนี้ได้สมประสิทธิภาพ แต่เดิมมันก็มีน้อยอยู่แล้ว ปัจจุบันมันก็ยังคงมีน้อยเหมือนเดิม แล้วในบางตัวละครเหล่านั้นมันกลับมีอาวุธชิ้นอื่นที่นิยมใส่มากกว่า มันเลยส่งผลให้อาวุธชิ้นนี้ในบาง ไอ ดี คืออยู่ในคลังแบบยาวๆครับ มาในส่วนของอาวุธสี่ดาวสองชิ้นที่เหลือ คือหอกและสื่อเวทตระกูลฟาโบนิสหนึ่งในอาวุธสี่ดาวยอดนิยมขวัญใจสาย support วลีที่ว่าปั้นสาย support นึกอะไรไม่ออกใส่ฟาโบนิสไปก่อนนั้นสำหรับวลีที่ผมกล่าวไปนี้มันไม่ได้กล่าวเกินจริงไปเลยครับ ด้วยตัวอาวุธที่มีค่ารองเป็นค่าฟื้นฟูพลังงาน ซึ่งตัวละครสาย support หรือสาย damage นอกสนามส่วนใหญ่เน้นกด skill ulti กันมากอยู่แล้ว ค่าฟื้นฟูที่อาวุธนี้ให้มาคือได้ใช้ประโยชน์แน่นอน แล้วยังมีเอฟเฟกต์สร้างอณูธาตุเพิ่มเติมเมื่อตัวละครที่ใส่ยืนอยู่บนสนามแล้วสร้าง damage critical ใส่ monster ได้ รับไปเลยกลุ่มอณูธาตุเม็ดสีขาวเม็ดใหญ่ สาม เม็ดครับ อย่างไรก็ตามสำหรับหอกฟาโบนิสนั้นมันมีตัวรองรับใช้งานได้ดีค่อนข้างเยอะ กลับกันสื่อเวทฟาโบนิสในอาวุธประเภทสื่อเวทมันมีอาวุธสายฟรีสี่ดาวที่ติดเชื้อ prototype อยู่ ซึ่งสื่อเวท prototype มันให้ทั้งการ heal และการฟื้นฟูพลังงานทั้งทีม ในฐานะอาวุธสาย support ที่เน้นฟื้นฟูพลังงานเหมือนกัน การได้ฟื้นฟูพลังชีวิตทั้งทีมไปด้วยนั้น มันเลยจะค่อนข้างภาษีดีกว่าสื่อเวทฟาโบนิสครับ เมื่อเราไม่มอง ห้า ดาวมองแค่ สี่ ดาวสำหรับตู้ตัวละครนั้น ในมุมมองมือใหม่ เอ อาร์ อย่างน้อยตัวเลือกการใช้งานอย่างน้อย ขอพูดตามตรงครับว่า สี่ ดาวเหล่านี้สำหรับมือใหม่ไม่จำเป็นต้องมี แต่ถ้าเกิดอยากมีจะมีก็ได้ไม่เป็นไร บางตัวจะทำ damage ได้เยอะเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อเรามี ซี หก ซี หก อย่างเดียวไม่พอต้องมีทีมรองรับอยู่แล้วด้วยสำหรับมือใหม่ เอ อาร์ อย่างน้อยตัวมีให้เลือกใช้ไม่เยอะ ถ้าเกิดคุณไม่อยากได้ตัวละครหน้าตู้จริงๆ ผมแนะนำว่าเก็บ gem เก็บเม็ดสีรุ้งเอาไว้เถอะครับสี่ดาวหน้าตู้เหล่านี้มันเหมาะสำหรับคนที่มีความพร้อมอยู่แล้วอยู่ระดับหนึ่ง ถ้าเกิดจะให้คะแนนเต็มสิบในมุมมองมือใหม่ มองแค่สี่ดาวตู้นี้ผมให้อยู่ที่เจ็ดคะแนน ให้เกียรติโรซาเรียหน้าตู้ที่สามารถเล่นได้หลากหลายสาย ปั้นนางมาเป็นตัว damage หลักสายใดสายหนึ่งมาสำรวจโลกก่อนก็ได้ ส่วนอีกสองตัวละครที่เหลือนั้นรอสะสมทีมสะสมกลุ่มดาวก่อน แล้วค่อยลงทุนที่หลังมันก็ไม่ได้สายเกินไปเลยครับ มาในส่วนของตู้อาวุธ limited นั้นมองแค่สี่ดาวไม่มองห้าดาว มองภาพรวมแล้วผมขอหักคะแนนดาบใหญ่ limited ที่ค่อนข้างเจาะจงเกินไป ดาบไลออนลอกับสื่อเวทฟาวนิสก็มีตัวละครนิยมใช้อยู่ไม่มากเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามตู้อาวุธรอบนี้มันไม่มีอาวุธที่ถือได้ว่าเป็นขยะไอดีคะแนนเลยค่อนข้างดูดีอยู่ที่เจ็ดคะแนนเท่ากับตู้ตัวละครครับ แล้วคุณล่ะครับคิดเห็นยังไงบ้างกับสิ่งสี่ดาวหน้าตู้กาชา limited รอบนี้ สามารถ comment มาแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมพูดไปสิ่งที่ผมรีวิวไปคะแนนที่ผมให้ไป มันเกิดจากความคิดของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียว ซึ่งหลายคนอาจจะมีความคิดความเห็นที่แตกต่างไปจากนี้ได้ ก็เหมือนเดิมครับ สามารถแชร์ประสบการณ์มาบอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะพูดเร็วเกินไป พูดผิดหรือออกเสียงเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ
สำหรับใครอยากลุ้นของรางวัลจากกิจกรรม Lucky Coin ซีซั่นสองแต่ยังคงไม่เข้าใจกติการวมไปถึงวิธีการต่างๆ สามารถ add ไลน์ไปถามทาง Richman Shop ได้เลยนะครับ
ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ